ดี ซี วาย Radio Network คิดสารดี
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการคิดสารดี พบกันเป็นประจำนะครับผ่านทางพอดแคสต์ของสถานีวิทยุเยาวชนออนไลน์และทางสถานีวิทยุในเครือข่ายสถานีวิทยุเพื่อเด็กและเยาวชนสร้างสรรค์สังคม ดี ซี วาย Radio Network ครับวันนี้อยู่กับพี่ต้อยขวัญชาติดาสาครับมาติดตามกันต่อครับประเด็นเยาวชนกับการใช้สื่อออนไลน์ครับทางรายการได้ร่วมพูดคุยกับทางด้านของผู้อำนวยการนันทาไวคกุลผู้อำนวยการกองคุ้มครองเด็กและเยาวชนกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับพูดถึงเรื่องของสถานการณ์เยาวชนกับการใช้สื่อออนไลน์ ในตอนนี้นะครับมาติดตามกันต่อเราจะพูดถึงเรื่องของบทบาทของกรมกิจการเด็กและเยาวชนครับที่มาดูแลการใช้สื่อออนไลน์ของเยาวชนกันครับไปฟังกันต่อเลยครับคราวนี้เนี่ยบทบาทของกรมกิจการเด็กและเยาวชนครับท่านผอ.ที่มาดูแลเรื่องออนไลน์เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยกรมกิจการเด็กและเยาวชนเองทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วกรมกิจการเด็กและเยาวชนเรามีศูนย์โคแพดนะคะ
อืมครับ
ศูนย์ ส่งเสริมปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนในการใช้สื่อออนไลน์เขาเรียกศูนย์โคแพดโคแพดนะคะซึ่งเราดำเนินการตามยุทธศาสตร์ส่งเสริมและปกป้องคุ้มครองเด็กในการใช้สื่อออนไลน์ปี
ครับ
หกสิบ ถึง หกสิบสี่ ก็ดำเนินการมาแล้วนะคะ
ครับ
ตามมาตรการเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองห้าหกศูนย์ ค่ะ
ครับ
ดำเนินการนะคะในการขับเคลื่อนงานนะคะผ่านคณะกรรมการนะคะก็จะมีคณะกรรมการภายใต้คณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาตินะคะกดยช มีคณะอนุกรรมการส่งเสริมการปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนในการใช้สื่อออนไลน์นะคะ
ครับ
ก็มีผอ.ศูนย์โคแพดนะคะเป็นเลขานุการในการขับเคลื่อนงานนะคะซึ่งการขับเคลื่อนงานของเราที่ดำเนินการมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ที่บอกคุณต้อยไปนะคะยุทธศาสตร์เนี่ยตั้งปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หกสิบสี่ ตอนนี้เราดำเนินการมาครึ่งแผนนะคะ
อืม ครับ
การดำเนินงานของเราก็มีหลายเรื่องตั้งแต่รุ่นฟุตบอลโลกนะคะก็จะมีการดำเนินงานป้องกันเด็กและเยาวชนจากการพนันออนไลน์ช่วงฟุตบอลโลกปีคศสองศูนย์หนึ่งแปดก็น่าจะเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
ประมาณนั้นก็มีการดำเนินการกำกับดูแล e-sport เพื่อปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนอันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญนะคะ e-sport
ครับ อืม
จริงๆ e-sport ก็มีทั้งประโยชน์และโทษ
ครับ
ก็ต้องว่าเราจะดูแลเด็กยังไงนะคะในส่วนหนึ่งก็มีการ จัดทำรายงานสถานการณ์เด็กและเยาวชนจากภัยออนไลน์อย่างที่บอกคุณต้อยไปปีหกสามมีอะไรมั่งอันนี้คือ
ครับ
เราส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปวางแผนการดำเนินงานการให้ความปกป้องคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนะคะ
ครับ
ก็มีการดำเนินการของกรมกิจการเด็กเยาวชนเราจะมีการทำประเด็นปกป้องคุ้มครองเด็กจากสื่อออนไลน์เช่น มีการทำชุดองค์ความรู้สื่อ ต่างๆนะคะเช่นการพนันออนไลน์เกมออนไลน์คู่มือพ่อแม่ผู้ปกครองในการดูแลบุตรหลานจากการใช้สื่อออนไลน์ชุดความรู้ในการเรียนรู้สื่อออนไลน์สำหรับเด็กประถมปลายเป็นต้นนะคะอันนี้เป็นการดำเนินงานที่เกิดจากการ
อืม ครับ
ขับเคลื่อนของศูนย์ส่งเสริมประสานงานการปกป้องคุ้มครองเด็กจากสื่อออนไลน์ค่ะ
ครับก็ทำในส่วนของศูนย์ขึ้นมานะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองเองก็สามารถที่จะมาดูข้อมูลรวมถึงมีคู่มือนะให้คำปรึกษาด้วยใช่ไหมครับคู่มืออืมครับ
ใช่ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นในส่วนของที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนเองเนี่ยได้ดำเนินการที่ผ่านมาผอ.ครับถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองที่ฟังรายการนี้อยู่ฟังแล้วโอ้นะ
ค่ะ
ประโยชน์ก็เห็นแล้วล่ะซื้อมือถือซื้อแท็บเล็ตให้กับลูกคราวนี้เนี่ยเกิดว่าเอ๊ะเราจะป้องกันยังไงดีให้ลูกของเราเองเนี่ยจะไม่ได้เข้าไปสู่วงโคจรที่เป็นปัญหาที่ผอ.ได้บอกไปนะครับว่ามันมีจริงปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นนะครับเราจะป้องกันดูแลอย่างไรในฐานะพ่อแม่ผู้ปกครองครับผอ.ครับ
ค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องให้เวลากับลูกค่ะ
ครับ
ถึงเวลาเราน้อยแต่เรา ให้เวลาที่มีคุณภาพนะคะ น้อยแต่มีคุณภาพคือให้ความรู้แล้วก็ดูเด็กในเรื่องการใช้สื่อออนไลน์นะคะแล้วก็
ครับ
สิ่งที่ที่ควรจะทำให้เด็กรู้นะคะเรื่องแรกคือต้องคุยกับเด็กให้เข้าใจว่ามันมีทั้งประโยชน์และโทษ
ครับ
เหมือนไฟค่ะ ไฟมีประโยชน์มากมายนะคะ
อืม ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นโทษเนี่ยก็มหันต์เหมือนกันเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองต้องให้เด็กพึงตระหนักว่าการใช้สื่อออนไลน์ มีทั้งประโยชน์และโทษสิ่งที่เข้าไปถึงประโยชน์ควรจะให้เขาดูแลในจุดนั้นส่วนที่มันเป็นโทษต้องตระหนักและมีภูมิคุ้มกันสิ่งแรกที่ควรจะบอกลูกนะคะ
ครับ
ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในสื่อออนไลน์
ไม่เปิดเผยข้อมูลของตัวเองนะในสื่อออนไลน์เพราะเราไม่รู้ใครเลยไม่รู้ว่าใครไว้ใจได้แค่ไหนนะครับอย่าบอกข้อมูลจริงของตัวเองออกไปนะครับอืมครับ
ค่ะ ค่ะ บัตรประชาชนรหัสบัตร เอ ที เอ็ม อ่า
ครับ
เรื่องราวส่วนตัวของเรานะคะเรื่องการโอนเงินเรื่องอะไรเนี่ยก็สำคัญนะคะ
อืม
อินเทอร์เน็ตที่บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ทราบเด็กอาจจะไปเอามาแล้วก็เกิดละเมิดลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยก็น่ากลัวค่ะ
ครับ อืม
สินค้าทางอินเทอร์เน็ตรวมทั้งการโฆษณาชวนเชื่ออย่างเมื่อกี้นี่บอกว่า
ครับ
สถานการณ์เด็กที่ใช้ สื่อออนไลน์
ช็อปสินค้าออนไลน์นะค่อนข้างเยอะ
ก็คือสินค้า เยอะมากเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณพ่อต้องให้เด็กมีวิจารณญาณดูความน่าเชื่อถือของผู้ขายด้วย
ครับ ครับ
ดูอ้อยดูเอาหลายเรื่องแล้วค่ะต้องคุย
นะ ก็ต้องคุยกับลูกว่าคุยกันแบบเป็นเหตุผลอย่าไว้ใจง่ายๆคืออย่าไว้ใจคนอื่นที่เรายังไม่เห็นหน้าค่าตากันนะ
ให้ ค่ะ
ก็คืออย่าเพิ่งไว้ใจนะ <coughs> ดูแล้วก็คุยกันอืมกันก่อนคราวนี้นะครับผอ.ครับถ้าเกิดเกิดปัญหาเกิดขึ้นละ
ในส่วน
ในส่วนของกรมกิจการเด็กและเยาวชนเองเนี่ยนะครับมันมีกฎหมายไหมครับกฎหมายคุ้มครองเด็กกฎหมายอะไรที่จะเข้าไปช่วยถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยประสบปัญหานี้เกิดขึ้นละเราจะช่วยยังไงมีกฎหมายไหมครับ
ปัญหา กฎหมายในเรื่องนี้ที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวข้องกับเด็กคือพรบส่งเสริมการเอ่อขอโทษค่ะ
ครับ
อันนี้พรบคุ้มครองเด็กค่ะ
ครับ
พรบคุ้มครองเด็กเนี่ยในพรบคุ้มครองเด็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะคะ
ครับ
เป็น ที่เปิด ดำเนินการใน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 เรื่อง การใช้สื่อออนไลน์กับเด็กนะคะในมาตรา ยี่สิบเจ็ด นะคะ
ครับ
มาตรา ยี่สิบเจ็ด นี้จะพูดถึงในเรื่อง ห้าม นะคะ ห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาหรือเผยแพร่ ทางสื่อมวลชนหรือสารสนเทศประเภทใดที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลเด็ก หากพบผู้ประกอบการรายใดมีเจตนาเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเด็กหรือ ของเด็กนะคะ
ครับ
จะมีความผิดนะคะความผิดเนี่ยมีทั้งจำทั้งปรับนะคะคือ
อืม
จำคุกไม่เกินหกเดือน
ครับ
ปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเกิดมีการละเมิดเด็กก็ตามพรบคุ้มครองเด็กค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะจะเฉพาะอันนี้เรื่องเอาไปบนสื่อออนไลน์นะคะถ้าเกิดเด็กละเมิดไม่ว่าจะละเมิดโดยสื่อออนไลน์หรือว่าละเมิดโดย
ครับ อืม ครับ
ชักจูงล่อลวงเขาออกมาเนี่ยก็จะทั้งพรบคุ้มครองเด็กเป็นที่ปกป้องคุ้มครองเด็กนะคะในแต่ละประเด็นค่ะ
ครับ อืมก็จะมีกฎหมายที่ดูแลเด็กอยู่แล้วกฎหมายทั่วไปก็มีคราวนี้ก็อยู่ที่ว่าตอน
กฎหมายทั่วไปมีค่ะ
อืม ครับนะ
กฎหมายทั่วไปกฎหมายอาญาก็มีค่ะ
อืมนะ
ตรงนี้ ในพรบที่เราดูแลคือพรบคุ้มครองเด็กและอีกสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราต้องดูและสำคัญมากก็คืออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กที่ประเทศไทยเราไปให้สัตยาบันในอนุสัญญาฉบับนี้เมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับ
ระบุที่ขั้นพื้นฐานของเด็กนะคะ
ครับ
ในแต่ละเรื่องให้ให้ประเทศเราเนี่ย ทุกประเทศที่ได้ให้สัตยาบันนะคะว่ารัฐจะต้องมีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองกันเด็กนะคะอยู่ดีกินดีใน ประเด็นของสื่อออนไลน์ก็จะมีว่าในเรื่องรัฐจะต้องมีหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองเด็กในการเข้าถึงสื่อนะคะไม่ว่าลามกอนาจารก่อนวัยอันควร
ครับ
นะคะ
อืม
การใช้สื่อลามกที่เป็นเครื่องมือในการยั่วยุเด็กหรือนำไปสู่การละเมิดทางเพศหรือแสวงหาประโยชน์ทางเพศถึงถือว่าเป็นการทำความผิดต่ออนุสัญญาเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราจะต้องดูแลในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กในประเด็นนี้ด้วยค่ะ
ครับ
หนึ่งพรบคุ้มครองเด็กหรือกฎหมายปวิอาญากฎหมายอาญาทั้งหลายมันก็จะมีหลายๆเรื่องนะคะที่กำหนดนิยามในเรื่อง สื่อลามกอนาจารกำหนดความผิด ทางเพศเกี่ยวกับเด็กไว้นะคะ
ครับนะ
เช่นสื่อลามกอนาจารที่เกี่ยวกับเด็กที่อายุเกินสิบห้าแต่ไม่ถึงสิบแปดปีนะคะ
ครับ
ก็จะมีคนที่ทำผิดอาจจะวางโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือทั้งจำทั้งปรับคือปรับ สามพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
แต่ถ้าเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีลงมาเนี่ยจำคุกไม่เกินห้าปี
อืม
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท กรมกิจการเด็กและเยาวชนเราจะดูตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กและพรบคุ้มครองเด็กนะคะ
ก็ต้องมาร่วมกันดูแลคุ้มครอง ถ้าพี่น้องประชาชนหรือคุณผู้ฟังเองเนี่ยครับอยากจะปรึกษาเนี่ยมีช่องทางไหนที่จะสามารถจะไปเข้าไปปรึกษาได้ครับขอคำปรึกษา
ที่ง่ายที่สุด
ครับ
ขอปรึกษานะคะช่องทางทางที่ง่ายที่สุดและไม่ต้องเสียตังค์นะคะ
ครับ
หนึ่งพันสาม
ครับ
ทุกกรณีค่ะ
อืม เป็นสายด่วนนะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หรือว่า
ถ้าหนึ่งพัน สายด่วน
หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยนะครับ
ใช่
โทรมาได้เลยนะ
ใช่ค่ะ โทรได้เลยค่ะกดลงไปไม่เสียค่าโทรศัพท์ค่ะ
อืม โทรฟรีนะครับก็
ค่ะโทรฟรีแล้วก็หนึ่งพันสามนี่จะมีอยู่อ่าสายอยู่ทั่วประเทศที่บ้านพักเด็กและครอบครัวค่ะเจ็ดสิบเจ็ดบาทเลยค่ะ
ครับ อืม นะครับ ก็โทรไปปรึกษาได้ เรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ เรื่องเกี่ยวข้องกับเด็กนะครับ ก็โทรมาปรึกษาได้ นี่ก็เป็นเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องของสื่อออนไลน์
ค่ะ
มีทั้งประโยชน์ แล้วก็มีทั้งโทษนะครับ อยู่ในตัวมันนะครับ ท้ายนี้ให้ท่านผอ.ฝากถึงเด็กและเยาวชนครับ
ก็สิ่งที่จะฝากถึงเด็กและเยาวชนนะคะตอนนี้คือเราจะใช้แกนนำเครือข่ายเด็กและเยาวชนนะคะปีหกสี่เนี่ยนะคะกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะจะให้การเผยแพร่ความรู้ในการปกป้องคุ้มครองเด็ก จากสื่อออนไลน์ในระดับพื้นที่นะคะโดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมของเด็กเราใช้สภาเด็กและเยาวชนเป็นสื่อนะคะในการร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผนในการขับเคลื่อนรณรงค์เสริมสร้างการรู้เท่าทันกับสื่อสื่อออนไลน์นะคะซึ่งอันนี้จะให้องค์ความรู้เผยแพร่ไปต่อกับ บุคคลแวดล้อมกับเด็กนะคะแล้วก็ตัวเด็กเองตามบริบทและท้องถิ่นของพื้นที่ซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มดำเนินการในปีหกสี่ขอความร่วมมือทางแกนนำเด็กเยาวชนเผยแพร่องค์ความรู้ที่มีนะคะเป็นการสร้างเครือข่ายการเฝ้าระวังในระดับพื้นที่นะคะโดยให้เครือข่ายเข้ามีบทบาทเฝ้าระวังในการป้องกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะคะอันนี้เราจะเผยแพร่ไปถึงครอบครัวชุมชนนะคะที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอฝากกับเด็กนะคะน้องๆเด็กนะคะสื่อออนไลน์มีประโยชน์และโทษมหันต์นะคะเรา ควรพึงระวังนะคะ ประโยชน์ที่ได้ จากสื่อออนไลน์นะคะที่เราจะเข้าไป ขอให้น้องมี วิจารณญาณในการเข้าไปแล้วก็ในสื่อที่มันไม่ควรไปหมกมุ่นนะคะก็ต้องอ่า เขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันทางใจนะคะจะเตลิดไปกับ ไอ้สื่อดังกล่าวตรงนี้นะคะเพราะว่าต้องคิดเสมอว่าภัยมันจะเข้ามาถึงตัวเราได้โดยที่เราไม่รู้ตัวตระหนักและระมัดระวังในส่วนนี้ค่ะ
ครับต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนันทาไวคกุลครับผู้อำนวยการกองคุ้มครองเด็กและเยาวชนกรมกิจการเด็กและเยาวชนครับร่วมพูดคุยกันในรายการนะครับถึงในส่วนของประเด็นสื่อออนไลน์กับเด็กและเยาวชนนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
คิดสารดี ดี วาย Radio Network.